วันนี้วันเกิด
ค่ะ
วันเกิด
ค่ะ มีโปรแกรมทำอะไรหรือเปล่าคะวันนี้
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้เป็นวันเกิด ก็รู้สึกได้เริ่มต้นสิ่งดีๆนะคะ หกโมงก็มาที่โอกุระเลย <laughs> มาทำงานได้มาเจอกับว่า เอ่อ ทุกๆท่านที่มาร่วมงานนะคะ ทุก ไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชน หรือว่าจะเป็นแขกผู้มีเกียรติของ Serenade เนี่ย ทุกคนมาด้วยความ happy ค่ะ เราก็รู้สึกว่า เออ เริ่มต้นมีแต่รอยยิ้ม แล้วก็เสียงหัวเราะ แล้วก็ได้ทำงานแบบ เขาเรียกว่าร่วมฉลองไปพร้อมๆกับ Serenade ด้วย ก็รู้สึกว่าเป็น เป็นเช้าที่มีความสุขมาก เดี๋ยวเสร็จจากงานนี้ตอนเที่ยงเดี๋ยวจะไปทำบุญนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวคงรับประทานอาหารเย็นกับครอบครัวตอน ตอนเย็นที่ร้านออเดรียค่ะ ค่ะ
จะมีอะไรพิเศษ
เป็นดินเนอร์ใหญ่ปะคะ
อยากอ่า
วันนี้พิเศษก็คือได้กินข้าวครอบครัวโบครอบครัวพี่แบงค์และน้องอาชีเนี่ยแหละค่ะ ก็กินแค่ภายในครอบครัวค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็วีคนี้เราก็จะมีไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปไหว้พระที่ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นทริปท่องเที่ยวแล้วก็น้องอาชีปิดเทอม
อ๋อ
ก็เหมือนเป็นการเริ่มต้น เอ่อ ท่องเที่ยวแบบว่าไหว้พระกินเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยทำบุญค่ะ
พี่โบมีของขวัญให้ตัวเองหรือยังคะ
ได้ของขวัญชิ้นพิเศษหรือยัง
เออได้ของ
<laughs> เนี่ยค่ะมาทำงานได้ของขวัญชิ้นพิเศษตั้งแต่เช้านี้ได้ทำงาน
ของขวัญจากคนรู้ใจค่ะพี่โบค่ะพี่แบงค์
จากพี่แบงค์จากน้องได้
พี่แบงค์ได้อะไร
ให้อะไรเอ่ย
ค่ะ จริงๆเช้านี้ยังไม่ได้เจอกันเลยค่ะ เพราะว่าตื่น ตื่น ตื่นเช้ามา เมื่อคืนนี้ก็ ก็จริงๆบอกเขาว่าขออะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆ แต่ว่ามีความประทับใจก็คือพี่แบงค์เขาก็เขารู้ว่าเราเป็นคนชอบอ่าน แล้วก็ชอบข้อความชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เริ่มต้นด้วยการแบบว่าหายไปกับน้องอาชิจนถึงเที่ยงคืน ไปนั่งเขียน เอ่อ Facebook แล้วก็ Instagram
อ่า
ก็คือไปเขียนข้อความแบบลง ลงให้เราอะค่ะ แล้วก็เซอร์ไพรส์ให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนเที่ยงคืนเราก็ได้รับพอดีค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ประทับใจมาก เพราะน้องอาชิเองก็เป็นคนที่แบบขี้อาย ไม่ค่อยแบบอยากจะเขียนอะไรลงแบบว่า ไอ จี หรือว่า Facebook เท่าไหร่ แต่ว่าเมื่อคืนน้องอาจี น้องอาชิก็แบบเป็นครั้งแรกที่เขียนข้อความให้คุณแม่ยาวมาก แล้วก็มัน มันเขาเขียน เขาบอกเขาเขียนมาจากใจเขาอะไรเงี้ย แค่นี้ก็ประทับใจมาก
ของขวัญยังไม่มีใช่ไหมคะอาจจะเป็นตอนเย็น
<laughs> เดี๋ยวรอลุ้นตอนเย็น <laughs>
พี่โบอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมคะเผื่อพี่แบงค์ดูอยู่
จริงๆแล้วของขวัญเนี่ยก็เขา เขา เขาพาเราไปฮ่องกงเนี่ยแหละค่ะ โบกับน้องอาชีก็คือเหมือนทริปไปฮ่องกงเนี่ยก็คือเป็น เป็นของขวัญก็คือพาไป ไปกินไปเที่ยวไปไหว้พระอย่างที่โบต้องการเนี่ยค่ะ ก็น่าจะเป็นของขวัญที่แบบยิ่งใหญ่เพียงพอแล้วค่ะ
เมื่อกี้เห็นบอกว่าเล็กๆนี่คือเราแบบ request เองได้เลยใช่ไหม
ค่ะ ก็จริงๆเหมือนกับว่า เอ่อ สิ่งเล็กๆที่น้องอาชีเขาถามตลอดเลยว่าอยากจะได้อะไรวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาชีจะไปแบบแอบซื้อให้คุณแม่อะไรอย่างเงี้ย โบก็บอกไม่ต้องซื้อเลยลูกอะไรอย่างเงี้ย คือแค่ข้อความบอกรักคุณแม่เป็น หรือว่าเขียนอะไรคุณแม่นิดๆหน่อยๆแค่เนี้ยเป็น เป็นของขวัญชิ้นเล็กๆแต่ว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจที่สุดแล้วไม่ต้องเสียเงินให้สิ้นเปลืองเลยลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปลื้มไหม
ปลื้มมากค่ะ เพราะว่าน้องอาชีเขียน เขียน เขียน เขียนซึ้งอ่ะ ตั้งแต่เขาเกิดมาเขาไม่เคยเขียนข้อความให้เราแบบเป็น เป็นจากใจและเขียนยาวแบบนี้ค่ะ ใน ไอ จี เขา เขาเขียน เขาเป็นคนขี้อาย เขาบอกเขามีอะไรปกติเขาก็อยากจะบอกเราตรงๆ บอกว่าไม่ต้องไปเขียนแบบลงใน ไอ จี ก็ได้บอกคุณแม่เลย แต่ว่าเมื่อคืนนี้เขาเขียนแล้วเขาแท็กมาให้โบอะไรเงี้ย พอดูเราก็เหมือนแบบมัน มันซึ้งอะค่ะ
หลายคนลุ้นว่าอาจจะมีของขวัญพิเศษ มีน้องอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่โบคะ
เป็นน้องหรือเปล่าคะ
ค่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะคะว่าจะได้มีหรือเปล่าเป็นของขวัญตรงนี้
น้องของน้องอาชี
แต่ก็น้องพี่แบงค์เขาก็อยากมีอะค่ะ โบก็ถ้ามีน้องให้น้องอาชิได้ก็ ก็พร้อมที่จะมีอะค่ะ
ตอนนี้มีปรึกษาคุณหมออะไรอย่างงี้ไหมคะ
ตอนนี้พยายามอยู่หรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
ค่ะ ก็ ก็ปรึกษาแล้วก็พยายามที่จะมีน้องอยู่นะคะ แต่ก็อาจจะเป็นแบบปีหน้า อะไรอย่างเงี้ย เพราะตอนนี้ก็ต้องอย่างให้มดลูกแข็งแรงด้วย เรื่องสุขภาพด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมีเนื้องอกก็ มันก็จะทำให้การมีลูกยากนิดหนึ่งอะค่ะค่ะ
ไปฮ่องกงนี่ถือโอกาสขอพรเลย ขอมีลูกได้ไหมคะฮ่องกงศักดิ์สิทธิ์นะคะพี่
<laughs> <laughs> ก็ไม่กล้าขอแบบบนนะคะ เรื่องการมีลูก ก็คือรู้สึกว่าลูกเนี่ย เหมือนน้องอาชิมาจากธรรมชาติเนี่ยก็คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ก็คงจะขอว่าให้เรามีครอบครัวที่ดี แล้วก็มีแต่สิ่งที่ดีสมหวังดังปรารถนาที่เราต้องการ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles>
อาการเนื้องอกที่เป็นอยู่ คือเป็น เป็นอยู่ใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
คุณหมอแนะนำยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็อาการก็คือต้องรักษาจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับคนที่มีเนื้องอก หรือว่ามีมดลูกมีปัญหาเนี่ยก็จะมีลูกยาก แต่ก็มีโอกาสมี
อืม
ซึ่งโบมีเปอร์เซ็นต์ในการมีต่ำมาก ถ้าเกิดมีได้ก็ถือว่าเป็นของขวัญจากธรรมชาติจริงๆอะค่ะ
อืม
ที่ ที่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอันนี้คุณหมอว่ายังไงบ้างครับกับเรื่องที่จะ
ต้องมี
ค่ะ
มีคนต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
รักษายังไงบ้างคะพี่โบ
ก็ตอนนี้ก็คือรักษาก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะ เรื่องมดลูกก็คือเรื่องของการกินให้ดีผู้หญิงทุกคนน่ะค่ะ ไม่ใช่โบคนเดียว ก็คือว่าเราต้องดูแลเราสุขภาพเราตั้งแต่เราอายุน้อยๆเลยค่ะ ก็คือเรื่องของสุขภาพ แล้วก็การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ที่แบบไม่ต้อง เอ่อ กินอะไรที่มันๆหรือเนื้อสัตว์มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินคลีนตั้งแต่อายุน้อยๆ <chuckles> แล้วก็เรื่องของอารมณ์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่าต่อมใต้สมองเราจะสั่งการไปถึงมดลูกได้นะคะ ก็คือถ้าเรามีความสุขเนี่ย คือส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มีความสุขเนี่ยก็จะมีลูกง่ายมาก แต่คนที่แบบเครียดตั้งใจแบบฉันต้องมีลูกฉันต้องมีเนี่ยไม่ค่อยมาค่ะ ก็เท่าที่เห็นเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เน้นแบบว่ามีความสุขชิลๆเดี๋ยวมาก็มาเองค่ะ
จริง ๆก็คือเรา
แต่การมีน้องนี่ไม่ได้ส่งผลกระทบใช่ไหมคะมดลูก
เราก็อยากมี
มี
ไม่ได้ส่งผลกระทบกับ
ค่ะมีมี
ถ้ามีน้อง
มี มีคนมีเนื้องอกหลายคนก็มี มีน้องได้อะค่ะ ก็ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้หมดอะค่ะ เปอร์เซ็นต์ต่ำ แต่ว่าก็มันก็มีโอกาสจะมีอะค่ะ แต่ว่าพี่แบงค์เองก็ถ้าเกิดจะมีหรือไม่มีเขาก็บอกไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงเราก็มีน้องอาชิแล้วอะค่ะ ก็ ก็โบก็หมดห่วงตรงนี้ไปค่ะ
อย่างเนื้องอกนี่ไม่ต้องผ่าตัดออกคือสามารถมีน้องได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คือรักษาอยู่อะค่ะ ตอนนี้ก็คือช่วงการรักษา
รักษาให้ยาเหรอคะหรือว่ายังไง
เอ่อ ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบเอายาไปใส่เข้าไปใน เอ่อ มดลูกอะค่ะ ช่วงนี้อะค่ะ <chuckles>
คือเราเราก็อยากมีใช่ไหมครับ คนต่อไป
<chuckles> ก็อยากมีเพราะว่า เอ่อ รู้สึกว่ามันเหมือนเราก็มีความพร้อมที่เรา
ได้เติมเต็ม
เราจะมี แล้วก็จริงๆโบเองโบก็มีน้องอาชิโบก็เพียงพอแล้ว แต่โบก็เห็นใจพี่แบงค์ คือเขาก็เขาอยากมีลูกแบบเป็นของเขาเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เขา เขาก็เหมือนกับเลี้ยงอาชิก็เขาก็รักแบบลูก แต่ว่าถ้าเกิดมีลูกเป็นของเขาเองตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย เขา เขาก็คงมีความสุขมาก เราก็เหมือนอยากจะทำอะไรให้กับเขาเป็นของขวัญให้เขาอะค่ะ ค่ะ <chuckles>
มีแผนสำรองไหมคะทำกิฟต์หรือว่าฝาก
<chuckles> ก็เดี๋ยวลองปรึกษาคุณหมอว่าอะไรที่ ที่ทำได้ค่ะ แต่ว่า
ปีหน้า
มีก็มี ไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ไม่ได้เครียดตรงนี้มากค่ะ <chuckles>